สวัสดีครับผมพลอากาศตรีสมชาย แจ่มจันทร์เจ้ากรมจเรทหารอากาศครับ ผมเคยเป็น นักเรียนจ่าอากาศรุ่นปี 2528 ครับ โรงเรียนจ่าอากาศเป็นโรงเรียนหลักขั้นต้นชั้นประทวนของกองทัพอากาศนะครับ แต่เมื่อเราจบมาเนี่ยเราก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าเลื่อนชั้นยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ เหมือนที่นะครับ
สวัสดีครับ ผมพลอากาศตรีสมบูรณ์มั่นคง เลขานุการกองทัพอากาศ ผมเป็นนักเรียนจ่าอากาศรุ่นปี 2528 หรือนักเรียนจ่า 28 ครับ โรงเรียนจ่าให้โอกาสผมสอบทุน เรียนเตรียมทหารเรียนในเรืออากาศ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการนะครับ
สวัสดีครับน้องๆ พี่พลอากาศตรีสมบัติวงศาโรจน์ผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ อดีต เคยเป็นนักเรียนจ่าอากาศ รุ่นที่ 28 และได้รับโอกาสรับทุน การศึกษาจากโรงเรียนจ่าอากาศ เข้ามา เรียนโรงเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ 34 และผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นนักบินจนสามารถดำรงตำแหน่ง ในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอกปรีชามริวัน ตำแหน่งรองเจ้ากรมสวัสดิการทหารอากาศ ผมเคยเป็นนักเรียนจ่าอากาศรุ่นที่ 31 โรงเรียนจ่าอากาศไม่เพียงแต่ให้ความรู้ยังหล่อหลอมให้ผมเป็นคนมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตใจที่พร้อมจะรับใช้ประเทศชาติ วันนี้ถึงตาน้องๆแล้วครับ กองทัพอากาศขอเชิญเยาวชนชายที่มีความฝันมาร่วมสมัครเข้าเป็นนักเรียนจ่าอากาศประจำปี 2568 ในโครงการ นักเรียนจ่าอากาศช่างเทคนิคอากาศยาน และผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มกราคม 2568 พวกเรารอน้องๆก้าวเข้ามาเรียนรู้และเติบโตไปกับพวกเรา
จากโรงเรียนจ่าอากาศ สู่รั้วโรงเรียนในอากาศนวมินทกษัตริยาธิราช น้องๆทุกคนมีสิทธิ์ที่เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เพื่อรับใช้กองทัพอากาศและในประเทศชาติ เหมือนกับตัวพี่ครับ